จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้วยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษา สิบเอ็ดฮอดสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อลังการตะการตากับขบวนเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และก็เทียนโบราณ พิธีถวายเทียนพรรษาและก็ภาพน้ำฝนพระราชทาน การประกวดต้นเทียนพรรษา เยือนชุมชนเบิ่งวิถีชีวิตคนเฮ็ดเทียน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบล กิจกรรมเช็คอินทินเทียน การประดับตกแต่งเมืองและก็คุ้มวัด เบิ่งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประกอบแสงเสียงภาคกลางคืน สิบเอ็ดฮอดสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ อย่าลืมใส่ผ้าไทยมาเที่ยวงานแห่เทียนเมืองอุบลเด้อ